นี่คือเบอร์ต้นๆของตลาดในเรื่องของการแต่งรถและชุดแต่ง All New isuzu mu-X นะครับ สวัสดีครับผม อยู่ปาน isuzu ครับ คลิปนี้อันพามาเปิดตัว ชุดแต่งนะครับ New isuzu mu-X ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวของค่ายชุดแต่งที่เป็นระดับต้นๆของประเทศนะฮะทุกท่านถ้าบอกชื่อเนี่ยทราบกันอยู่แล้วนะฮะนั่นคือค่าย Freeform นั่นเองนะครับวันนี้มีการเปิดตัวชุดแต่งใส่ MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็มีชุดแต่งออกมาให้เลือก สอง แบบนะครับสอง gen ด้วยกันนะครับชุดแต่ง MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับทั้ง สอง เซตนี้อันพาไปชมกันเลยดีกว่าฮะว่าออกมาในรูปแบบไหนหน้าตาเป็นแบบไหนมีความสปอร์ตมากน้อยแค่ไหน และเทียบกับถ้าแบรนด์อื่นนะครับได้ไหมนะครับนี่คือเบอร์ต้นๆของตลาดในเรื่องของการแต่งรถและชุดแต่ง All New isuzu mu-X นะครับเดี๋ยวพาไปชมกันแต่ละคันนะฮะหรือแต่ละชุดออกมาเป็นแบบไหนบ้างไปครับ All New isuzu mu-X ปี สองพันยี่สิบห้า ครับนะฮะมีทั้งหมด สอง ชุดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันว่าแต่ละชุดออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับซึ่งในงานวันนี้ก็จะมีรถจอดโชว์อยู่ สาม คันด้วยกัน แต่คันแรกเนี่ยก็จะเป็นในแนวของ MU-X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม นะครับก็จะเป็นโฉมหน้า ชุดเดิมนะครับรูปแบบเดิมแต่ว่ามีการตกแต่งมาในสไตล์ของอาเพิ่มชิ้นส่วนหรืออุปกรณ์ชุดแต่งมาในแนวของ MU-X อาร์ เอส นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็รายละเอียดที่เราเห็นด้านข้างก็จะมีกาบประตูมีแน่ๆล่ะนะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะครับ เบามือเปิดประตู นะฝาครอบถังน้ำมันนะครับใส่ไฮไลท์มาเป็นสีเขียวนะฮะสีเขียวเลมอนนั่นเองนะครับแล้วก็เนี่ยแหละฮะที่ทุกท่านได้เคยเห็นเคยชมกันบ้างนะครับก็จะมี diffuser diffuser ก็จะใส่เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับใส่ได้นะครับคาดเอวหรือว่าคาดเอวมีไฟ MU-X Sport นะครับที่ เคยเห็นนะครับก็จะมี ลักษณะทรงแบบนี้นะครับมาในชุดเดิมของปี สองพันยี่สิบสาม ที่เราติดกันนะครับก็จะเป็นลักษณะตัวนี้นะครับสปอยเลอร์มีให้นะครับมาในรูปแบบของสีดำ glossy นะครับ คิ้วล้อนะครับใส่มาในรูปแบบของปี สองพันยี่สิบห้า ที่อยู่ใน MU-X อาร์ เอส ครับทุกท่านเป็นสีดำนะฮะเป็นสีดำเงานะครับ เป็นสีดำกานิตที่อยู่ใน MU-X ปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับด้านหน้านะครับรุ่นนี้นะครับก็เนี่ยแหละครับมีกระจังหน้านะที่แปะครอบมานะครับ เป็นทรงไฮไลท์นะครับตัวสีแดงสีฟ้ามาให้นะครับเพิ่มไฮไลท์มาให้นะครับนี่คือกระจังหน้าที่เป็นเวอร์ชั่นตัว สองพันยี่สิบสาม ติดใน MU-X สองพันยี่สิบสาม ครับทุกท่านนะครับโฉมหน้าแบบนี้นะครับเพิ่มคิ้วล้อมาตรงนี้ดูสวยเหมือนกันนะท่านไหนที่ออกรถ MU-X ปี สองพันยี่สิบสาม ไป ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เนี่ยสามารถติดตั้งได้นะครับส่วนบริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับ กับด้านข้างที่บริเวณแก้มก็จะเป็นโลโก้ อาร์ เอส นะครับ สวยเหมือนกันสวยเหมือนกันนะครับชุดแต่งนะครับที่มีอยู่ในรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม นี่แหละครับ รายละเอียดนะฮะวันนี้เราจะได้ชมถึง สาม รุ่นด้วยกันอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ชุดอัปเกรดชุดอัปเกรดที่เราจะไปติดตั้งที่ Active Elegant และ Ultimate กันบ้างนะฮะท่านไหนที่ออกรถสามเกรดรุ่นนี้แล้วอยากอัปเกรดเป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับเอาง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ เป็นรุ่น อาร์ เอส ก็จะมีลักษณะนี้ สเกิร์ตด้านหน้านะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทุกชิ้นนะครับให้ curve ให้ไฮไลท์มามี แอล อี ดี ที่บริเวณช่องแอร์ตัวด้านหน้าด้วยนะครับแล้วก็มีขอบตัวที่เป็นช่องแอร์มาให้นะครับแต่ที่โดดเด่นคือกระจังหน้าที่เป็น diamond grille ตัวนี้นะครับ แปะเพิ่มนะฮะเป็น The Next Peak ตัวนี้ใส่เข้ามานะครับ เพิ่มความสปอร์ตได้ดีเหมือนกันนะครับสวยเลยล่ะนะครับ บริเวณสเกิร์ตด้านหน้าก็ใส่โลโก้มาให้ย้ายข้างมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เป็น FREEFORM นี่คือดวงไฟ แอล อี ดี ที่แปะมาบริเวณขอบช่องแอร์ตัวนี้นะครับ โคมไฟตัดหมอกก็เป็นชุดเดิมนะครอบนะฮะครอบเป็นชุดเดิมใส่เข้าไปนะครับ ชิ้นอื่นมีอะไรอีกไหมด้านข้างตรงนี้นะครับ กาบข้างหรือว่าบริเวณแก้มนะฮะชุด อาร์ เอส ตัวนี้แปะเข้าไปแล้วก็ The Next Peak ตัวนี้ด้านข้างเป็น curve ต่อเนื่องมานะครับบริเวณประตูนะครับ กาบประตูมีให้เหมือนกันนะครับสองชิ้นนะครับ MU-X Sport นะครับด้านข้างนะครับคิ้วล้อตรงนี้มีเพิ่มมานะครับเบ้ามือเปิดประตูมือเปิดประตูและกันรอยพวกนี้ทั้งหมด ทั้งชุดเลยสิบสองชิ้นนะครับติดตั้งนะครับเป็นไฮไลท์สีเขียวเลมอนใส่เข้าไปนะครับ อ่านี่เป็นโฉมใหม่แล้วก็นี่เลยนะครับคาดเอว สองพันยี่สิบห้า เวอร์ชันใหม่ที่มีไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยเป็นเส้นยาวนะครับด้านบนสปอยเลอร์ก็จะมี ตัวไฮไลท์ตัวนี้ฮะที่เป็นเหมือนกับตัวอะคริลิกที่เป็นสีแดงใสๆแบบนี้ นะครับด้านบนนะฮะ นี่คือสปอยเลอร์ตัวใหม่นะครับ นี่ติดคาดเอวไปแล้วดูสวยเลยจริงๆแล้วคาดเอวตัว ฝาท้ายปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะมี curve อยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้ curve จะยาวขึ้นแล้วก็มีตัวหลอดไฟหรือเส้นไฟเป็น แอล อี ดี เป็นเส้นยาวมาให้นะครับแล้วบริเวณตรงเนี้ยครับ นะขีดกลางนะครับหรือขั้นกลางตัวนี้เดิมแล้วในรุ่น ไฟไม่มีนะครับไฟจะไม่มีแต่ว่าตรงนี้ถ้าติดตั้งเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับจะมีดวงไฟมาให้ด้วยหรือมีรายละเอียดตัว MU-X นะครับ Sport นะครับโชว์ขึ้นมาเป็นไฟสีแดงนะครับ อ่าตรงนี้ สวยเลยล่ะนะครับ กันรอยท้าย MU-X นะครับใส่ไฮไลท์สีเขียวมาให้นะครับทรงของสเกิร์ตด้านท้ายเปลี่ยนใหม่ยกชุดเลยนะครับ เว้นเซ็นเซอร์ไว้ให้เหมือนเดิมท่อทรงเหลี่ยมนะครับแต่ในตัวเหลี่ยมก็จะไม่ไม่ใช่สี่เหลี่ยมไปซะทั้งหมดนะก็จะเป็นทรงลักษณะตัวเป็นเป็นเป็นลายเป็น curve มาให้นะครับ นะโอเค โอ้โหทำมาสวยเลยอะนะครับ นี่ครอบบริเวณไฟถอยนะครับ ครอบบริเวณไฟถอยใส่เข้ามานะครับ ก็ติดตั้ง curve ยาวมาจนถึงด้านข้างครับ ลักษณะนี้นะครับ สั่งได้เลยติดตั้งได้เลยชุดนี้นะครับ ชอบสไตล์นี้หล่อๆแบบนี้นะครับ อ่าชุดนี้เลยด้านหน้าใส่อักษร อาร์ เอส มาให้ด้วยนะครับ สวยเลยอะนะครับ ไปที่หนึ่งคันฮะ เป็นชุด RS-G นะครับ มีอะไรบ้างไปดูรายละเอียดด้านหน้ากันก่อน นี่คือด้านหน้านะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ เดิมแล้วเนี่ยมันจะมีหลักตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น fighter jet ใช่ไหมครับ เราครอบเลยนะครับ ครอบสเกิร์ตที่บริเวณด้านหน้าไปเลยนะครับ แต่ก็จะมีโลโก้ อาร์ เอส ตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีตัว แอล อี ดี ที่อยู่ด้านข้างบริเวณช่องแอร์ตัวนี้นะครับ ไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กมาก ไม่ไม่เทอะทะนะ ชุดนี้นะฮะเวอร์ชันนี้มาแบบสวยเลยล่ะนะครับ สปอร์ตดูดีเลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้ฮะ The Next Peak เป็นสีเงินใส่มาให้ แปะบริเวณด้านหน้าเข้าไปเลยนะครับ อ่า นี่ใส่ชุดแต่งนะครับ ใส่ชุดแต่งเข้าไปละ นี่เดิมเนี่ยนะครับ เดิมเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่รุ่น อาร์ เอส นะ คันนี้ไม่ใช่รุ่น อาร์ เอส แต่เพียงแค่ว่ามีชุดแต่งเพิ่มเข้ามาอย่างเช่นเนี่ย fender ล้อหรือคิ้วล้อตัวนี้นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ อ่าเป็นสีดำเงา แล้วก็ด้านข้างบริเวณสเกิร์ตข้างก็จะมีมาให้แบบนี้นะครับ นี่คือชุดเดียวกับชุดแต่งแล้วก็ได้มากับชุดแต่งนะครับกาบข้างบริเวณแก้มแล้วก็ตรง curve ประตูตัวนี้ก็จะใส่มาให้เป็น curve ลายต่อเนื่องมาเลยนะครับ เป็นสีดำเงาตัวนี้ใส่มาให้นะครับกาบประตูใส่ด้วยนะครับ คิ้วล้อด้านหลังนะครับ คือทั้งหมด สิบ ชิ้นนะครับ คิ้วล้อนะครับ เดิมไม่ใช่รุ่น อาร์ เอส นะทุกท่านนะครับ เดิมไม่ใช่รุ่น อาร์ เอส คือ Elegant คันนี้คือ Elegant จริงๆ แล้วคือ Elegant นะครับ เรามาใส่ชุดแต่งที่เป็น RS-G นะครับ ก็จะเอาง่ายๆว่าเอา Elegant มาแต่งให้เป็น อาร์ เอส นั่นเองนะครับ นี่คือสเกิร์ตด้านท้าย คาดเอวตัวนี้ไม่ได้ใส่นะครับ คาดเอวตัวนี้ไม่ได้ใส่ แต่จะมีไฟที่ประกอบติดมากับบริเวณช่อง ที่เป็นคาดเอวตัวนี้ที่เป็น Ambient Light ของเราเดิม แต่เราแปะให้เขามีไฟโชว์ขึ้นมานะครับ เพราะโดยปกติมันจะมีแค่บริเวณที่เป็น Dynamic Base ตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับ แต่เราจะเพิ่มตรงกลางนะครับ เพื่อให้มีดวงไฟเพิ่มเข้ามาเป็นเส้นนะครับโอ้จริงๆติดแล้วเหมือนเลยนะครับ นี่คือคิ้วล้อแล้วก็ด้านข้างนะครับ curve ต่อยาว งานเนียนนะงานเนียน การขึ้นนะฮะ curve แล้วก็การต่อนะครับของแต่ละชิ้นนะครับต้องบอกเลยว่าเนียนเนียนนะครับตัวนี้มาเห็นเวอร์ชั่นจริงๆได้มาดูเวอร์ชั่นจริงๆแล้วก็ลงกับตัวรถจริงๆแล้วดูดีเลยล่ะนะครับนี่คือ Elegant นะครับนี่คือ Elegant แต่เราจะใส่อัปเกรด มาเป็น อาร์ เอส นะครับคันนี้คันนี้คือ Elegant นะครับ อ่านี่ทุกท่านนะครับ มีให้เลือกมีให้เลือกมีให้เลือกท่านที่จะออกรถ Elegant นะครับหรือ Active นะครับหรือ Ultimate เราก็ใส่เป็นชุดอัปเกรดให้เหมือน อาร์ เอส นะครับแต่ถ้าท่านที่มี อาร์ เอส นะครับก็จะแต่งเพิ่มได้ไหมอาจจะใส่แค่สเกิร์ตหน้าหรือสเกิร์ตท้ายอย่างเงี้ยได้หรือเพิ่มบริเวณคาดเอวด้วยก็ได้นะครับ นี่คือ ไฮไลท์ที่เพิ่มเข้ามาอุปกรณ์ตกแต่งนี่แหละครับคาดเอวนะครับที่มี ไฟ ambient light ด้านหลังนะครับด้านซ้ายคือคันสีเทาที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่นะครับส่วน MU-X Sport ที่มีไฟโชว์ขึ้นมาตรงนี้จะอยู่ในคันสีขาวนะครับคันที่สองที่ผมพาไปดูนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมนะครับนี่คือ detail รายละเอียดแต่ละชิ้นนะครับ แอล อี ดี ที่อยู่ที่ช่องแอร์ด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะกระพริบเป็นลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ เจ้าสีแดง สองเส้นเนี้ยคืออยู่บริเวณสปอยเลอร์หลังคานะครับสรุปโดยรวมคือวันนี้เราจะได้เห็นทั้งหมดสามชุดนะครับคือ MU-X Apex และ อาร์ เอส จี นะครับที่เอามาตกแต่งในรุ่น Elegant คันนี้นะครับ สีเทาคันนี้นะครับ หลายๆหลายๆคันหลายๆแบบนะครับ ก็ได้ดูสามแบบนะฮะได้ดูสามแบบเลยวันนี้ได้ดูสามแบบนะครับ จะได้เลือกกันเลยดูว่าชอบสไตล์ไหนนะครับชอบสไตล์ไหน นะครับ หรือถ้าท่านไหนใช้ยี่สิบสามอยู่ก็นี่เลยครับ อย่างที่บอกเลยคือสเปคนี้เลยนะครับ อย่างคันนี้สีขาวนะครับสเปคตัวนี้เลย นะชุดแต่ง MU-X ยี่สิบเอ็ด เอส นะครับนี่คือสองพันยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสามนะครับ สามคันสวยทั้งสามคันเลย จริงๆแล้วเขาออกมาในรูปแบบที่อาจจะมีส่วนที่ละไมคล้ายคลึงบ้างนะครับแต่ไม่เหมือนกันซะทั้งหมดนะครับ อยู่ด้วยว่าจะตกแต่งในรูปแบบไหนแต่ผมว่าคันนี้ก็น่าสนใจปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม เนี่ยถ้าท่านไหนมีรถอยู่อาจจะตกแต่งนะครับใส่รายละเอียดขึ้นมาให้เหมือนกับเวอร์ชั่นปัจจุบันที่อยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า แต่หน้ามันอาจจะไม่เหมือนปี สองพันยี่สิบห้า ใช่ครับแต่ว่าด้านข้างเรามีคิ้วล้อที่เป็นสไตล์ของปี สองพันยี่สิบห้า มาให้แล้ว นะครับชุดแต่งทั้งสองชุดอย่างที่บอกนะครับมีชุดแต่ง MU-X Apex นะครับแล้วก็ MU-X RS-G นะครับซึ่งจะมีวางจำหน่ายแล้วนะครับทุกท่านสามารถที่จะดูคลิปนี้แล้วก็เป็นแบบอย่างในการตกแต่งและเอาไปเป็นไอเดียในการตกแต่งถ้าท่านไหนอยากได้หรือสนใจเลือกแบบมานะครับแล้วติดต่อมาหาโดยตรงได้เลยนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ